หนุ่มกะลา นักร้องลูกทุ่งชื่อดังสวนกลับเดือดชาวเน็ตหลังโดนสั่งสอนให้เข้าวัดทำบุญ ลั่น อย่ามาก้าวก่าย เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนของวงการบันเทิงในช่วงที่ผ่านมา กับประเด็นข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มมาพาเมียน้อยเที่ยวเมืองนอกซ้ำรอยเมียหลวง จนมีชาวเน็ตหลายคนโยงไปถึง หนุ่มกะลา จนต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงและประกาศยุติชีวิตคู่ 27 ปี จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ได้แชร์โพสต์ของหนุ่มกะลาที่โพสต์ภาพลูกสาว น้องมิว โดยระบุว่าบางทีก็ตัวติดกันเกินไปนะ หัวหน้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบริการกดให้ด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องมิว จากโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ว่างจากร้องเพลงก็เข้าวัด สนทนาธรรมกับพระบ้างเผื่อพระจะได้ชี้แนะนำทางที่ดี และถูกต้องไม่ใช่ฟังแต่คนรอบข้างอย่างเดียว ซึ่งทางด้านหนุ่มกะลาก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวระบุว่า เก็บไว้สอนตัวเองในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะป้า อย่ามาก้าวก่ายในเฟซนี้อีกนะที่นี่ส่วนบุคคล